สวัสดีครับ วันนี้เปเป้ละลายพันธุ์ กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็ไม่ได้มีน้ำหอมตัวใหม่มาให้ชมกัน แต่วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องของ การกระจายตัวของกลิ่นของน้ำหอมกับ ความติดทนนานของน้ำหอม คือตั้งแต่ผมทำรีวิวน้ำหอมมาเนี่ยก็ มักจะมี น้องๆหรือว่าคนที่เข้ามาติดตามชมรีวิวกันเนี่ย เข้ามาสอบถามกันว่าทำไมผมใช้น้ำหอมตัวนี้ เหมือนอย่างที่พี่เป้หรือคุณเป้รีวิวมาเนี่ยกลิ่นไม่เห็นติดทนแล้วก็ไม่เห็นกระจายเหมือนอย่างที่ ได้ยินมาเลย หรือว่า พี่ครับผมไปอ่านรีวิวมาจากที่นี่ที่นี่อย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่ามันน้ำหอมตัวเนี้ยมันคุ้มราคามันติดทนนานมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ทำไมพอผมมาใช้แล้วมันไม่ไม่เห็นโอเคเลยอะไรเงี้ย คือ ถ้าพูดมาถึงตรงจุดเนี้ยคือมันเป็น มันเป็นคือยอมรับว่าเรื่องเรื่องความติดทนนานของน้ำหอมกับความกระจายตัวของน้ำหอมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ คนที่จะใช้น้ำหอมหรือเลือกใช้น้ำหอมเนี่ยคาดหวัง คาดแหวงคาดหวัง <laughs> คาดหวังเป็นอันดับต้นๆนะ นอกจากจะคาดหวังในเรื่องของความหอมของกลิ่นแล้วเนี่ย ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยคนเรามักจะคาดหวังในเรื่องของความติดทนนานกับกระจายตัวเนี่ยแทบจะมากเป็นอันดับแรกๆเลยด้วยซ้ำ อืม คือทีเนี้ยอยากจะขอมา ปรับทัศนคติสักนิดนึงเนาะ อ่าถ้าเราจะพูดถึงในเรื่องของความติดทนนานกับความกระจายเนี่ยอยากจะให้แยกสองสิ่งนี้ออกจากกันก่อน ความกระจายตัวก็คือคืออะไร ความกระจายตัวของกลิ่นน้ำหอมนั่นก็คือ การที่น้ำหอมขวดขวดหนึ่ง ที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะส่งกลิ่นออกไปในระยะ อ่าในระยะเวลาเท่าไหร่หรือในระยะรัศมีเท่าไหร่ เออสองเมตรสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยหรือระยะเวลาในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหรืออาจจะได้ถึงสี่ชั่วโมงแรกอะไรเงี้ยนี่คือ ในระดับที่เรียกของที่เรียกว่าความอ่าความกระจายตัวหรือ projection ที่เขาเรียกกันในภาษาฝรั่ง <laughs> นะ ทีนี้ ตรงเนี้ยคือ ความกระจายตัวหรือการกระจายตัวของน้ำหอม นี่คือส่วนนี้กับอีกส่วนหนึ่งเรื่องของความติดทนนานของน้ำหอม อืมแยกออกจากกันนะความติดทนนานของน้ำหอมเนี่ย จะเช็คได้อย่างไร ตรงนี้เนี่ยคือ มันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยต่างๆ เช่น เช็คเอาจากคนที่อยู่รอบข้างเรา หรือถ้าตัวเราเองเราจะลองเช็คดูก็ได้ว่า หลังจากช่วงการกระจายตัวในช่วงแรกของมันในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรก หรือ สี่ ชั่วโมงแรกแล้วเนี่ย เราลองดูว่าชั่วโมงที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด หรือชั่วโมงต่อๆไปที่ว่ามันยังติดอยู่ที่ผิวเราเนี่ย มันยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหน อืม ทีนี้เนี่ย บางคนบอกว่าน้ำหอมไม่เห็น กระจายตัวเลยหรือว่าไม่ทนเลยเนี่ย คือก็ต้องถามตัวเองว่าลองเช็คตัวเองดูหรือเปล่าว่า มัน มันไม่ทนหรือมันไม่กระจายตรงไหนอะไรยังไง อ่ะ ถ้ามาในเรื่องของความทนเนี่ย ผมแนะนำว่า สมมุติว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละคนสเปรย์น้ำหอมตรงไหนบ้าง แต่ทั่วๆทั่วไป ทั่วๆไปก็จะสเปรย์ไปตรง อ่า หน้าอกเนาะ แล้วก็ตรงใต้คางตรงนี้ แล้วก็จุด จุดชีพจรตรงข้อมือนะ แล้วก็ข้อพับแขนอะไรอย่างเงี้ย ลองสังเกตดมเอาจากตรงหน้าอกตัวเองก็ได้ครับ เออ เพราะว่าบางทีตรงบริเวณที่เป็น ข้อมือกับข้อพับแขนเนี่ย มันอาจจะไปสัมผัสกับส่วนอื่นเวลาเรานั่งทำงาน ข้อมือเราอาจจะไปถูกับโต๊ะกระดาษหรืออะไรเอกสารอะไรพวกเนี้ย เออ มันก็อาจจะกลิ่น จะจางลงไวสักหน่อย หรือถ้าเราไปเข้าห้องน้ำแล้วเราล้างมือ มันก็อาจจะหายไป ให้ลองสังเกตดูที่หน้าอกครับ ดูว่ากลิ่นเนี่ย อยากรู้ว่ามันทนไหมเนี่ย ให้ลองก้มไปดมดู บางทีเนี่ย ความติดทนกับความกระจายตัวที่ผมบอกให้แยกออกจากกันเนี่ยคืออะไร บางทีกลิ่นเนี่ยมัน มันแทบจะไม่ได้ รู้สึกได้กลิ่นถึงแล้ว หรือมันอาจจะ มันอาจจะมาให้เราได้กลิ่นเป็นพักๆ อะไรอย่างเงี้ย วิธีสังเกตก็คือให้ลงไปดม ดมที่หน้าอกของเรานี่แหละ ดมดูว่ากลิ่นมันยังอยู่ไหม ถ้ามันยังอยู่ นั่นคือมันยังทนนะ เพียงแค่มันไม่ได้กระจายตัวแล้วแค่นั้นเอง คือ แต่คำว่าไม่กระจายตัวแล้วเนี่ย ก็ใช้ได้ไม่ทั้งหมดนะ เพราะบางทีแล้วเนี่ย ไอ้ความที่มันติดอยู่ที่ผิวเราเนี่ย บางทีเราขยับตัว เรา สมมุติว่าข้อพับแขนเนี่ย อ่ะ มันอาจจะยังอยู่ บางทีเราเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ นะ รับโทรศัพท์ หรือหยิบเอกสารนู่นนี่นั่น ทำงานพิมพ์ดีดอะไรเงี้ย อ่ะ คนข้างๆอาจจะได้กลิ่นก็ได้ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็อาจที่จะยังได้กลิ่นน้ำหอมของเราอยู่เป็นพักๆก็ได้ อาศัยจากความเคลื่อนไหว ร่างกายแค่นั้นเอง เออ ทีนี้เนี่ย ก็เลยอยากจะเอานำมาพูดให้ฟังว่าให้ลองสังเกตตรงนี้ดูด้วย อ่ะ กลับไปที่เรื่องการกระจายตัวของน้ำหอม อย่างที่ผมบอกไปในช่วง projection ช่วงแรก ช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกเนี่ย เออ มัน น้ำหอม น้ำหอมทุกประเภท อ่า เรียกว่าอะไร ไม่ใช่ทุกประเภท น้ำหอมเนี่ย ทุกๆตัวบนโลกใบนี้ มันจะมีจุด projection อยู่ หรือการกระจายตัวของมันอยู่ในห้วงเวลาหนึ่ง อย่างที่ผมบอกไป สองถึงสาม สามถึงสี่ ขึ้นอยู่กับประเภทของน้ำหอม น้ำหอมประเภท Eau de Toilette หรือ อี ดี ที แล้วก็น้ำหอมประเภท Eau de Parfum หรือ อี ดี พี หรือแม้กระทั่งประเภท Perfume ที่เป็นหัวน้ำหอมที่เข้มข้นเลยเนี่ย มันก็จะให้ projection และความติดทนนานของตัวมันเองเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป แต่แบบไหนที่จะทำได้ดีกว่ากันล่ะ ก็พูดยากนะ อืม อย่างน้ำหอมที่ผมวางให้เห็นอยู่ตรงเนี้ย ก็มีทั้ง Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Parfum หรือ Eau de Parfum เนี่ยนะ ซึ่ง ก็มันก็ให้ผลลัพธ์ในเรื่องของ projection หรือการกระจายตัวและความติดทนนานที่แตกต่างกันออกไป น้ำหอมบางตัวเป็นแค่ Eau de Toilette อย่างเช่นเจ้า Dior Sauvage ตัวนี้ เขาจะเป็นแค่ Eau de Toilette อย่างที่ผมบอกไปนะ หรือ อี ดี ที เนี่ย แต่ projection ของเขาหรือการกระจายตัวของเขาเนี่ย ทำได้เทพมาก คือ มันจะเป็นกลิ่น กลิ่นที่ตั้งแต่ต้นจนปลายเนี่ย กลิ่นเขาจะกระจายตัวค่อนข้างดีมาก แทบจะกระจายตลอดเลยก็ว่าได้ สมมุติว่าความติดทนนานของเขา ยิงไว้ที่ แปดถึงสิบ ชั่วโมงสมมุตินะ แล้วแต่ผิวคนด้วย เออ เดี๋ยวจะหาว่าผิวผมไม่เห็นถึงเลย อ่ะ แต่ส่วนมากหรือคนที่ใช้อยู่สมมุติว่าคุณใช้เจ้า Dior Sauvage ตัวนี้อยู่ ความติดทนนานอยู่ที่ แปด ชั่วโมง คุณอาจจะได้ projection หรือการกระจายตัวของกลิ่นของน้ำหอมของมันเองเนี่ย ตั้งแต่ชั่วโมงแรกไปจนถึงชั่วโมงสุดท้ายเลย หรือ อ่า ให้แย่ที่สุดก็อาจจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงที่เจ็ด สมมติว่าได้ที่ได้ แปด ชั่วโมง อาจจะชั่วโมงที่เจ็ด ก็ยังกระจายอยู่สมมุตินะ เออ เนี่ยก็ เป็น เป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งที่ ที่ผมบอกว่าบางทีมันต้องอาศัย อาศัย ดูเอาอะว่าน้ำหอมตัวไหนที่คุณใช้นะมันเป็นยังไงกับผิวคุณอะไรเงี้ยเนาะ เออ กับน้ำหอม บางอย่างเช่นตัวนี้ Bleu de Chanel ตัวนี้เป็นแบบ Eau de Parfum หรือ Eau de Parfum ตัวนี้ ถ้าเทียบกับรุ่นของมันเองที่เป็น Eau de Toilette อีกตัวหนึ่งนะที่เป็น อี ดี ที และตัวนี้เป็น อี ดี พี อี ดี พี มีความเข้มข้นกว่า อี ดี ที ก็จริง แต่เจ้า Bleu de Chanel ตัวเนี้ย อ่า สำหรับผิวผมนะ การกระจายตัวสู้ Eau de Toilette ไม่ได้ Eau de Toilette จะมีลักษณะที่คมกว่า แล้วก็กระจายตัวได้ดีกว่า แต่ถ้าเรื่องของความติดทนแล้วเนี่ยต้องยกให้ Eau de Parfum ตัวนี้ คือ Eau de Parfum ตัวนี้ติดผิวค่อนข้างยาวนานสำหรับผิวผม อยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงได้เลย หกถึงแปด เนี่ยได้ เออ แต่ถ้าเรื่อง projection เนี่ยอาจจะด้อยกว่า Eau de Toilette แต่ Eau de Toilette ตัวนั้นเนี่ยบนผิวผมเนี่ย สี่ ชั่วโมง ความติดทนนานได้แค่นั้น หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยคือกลิ่นอ่อนมากถึงมากที่สุด จนแทบจะหายไปเลยอะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยไม่เลือกใช้ตัว Eau de Toilette เลยเลือกใช้ตัว Eau de Parfum แทน แต่ต้องยอมรับว่า Eau de Toilette เนี่ยมี projection ที่กระจายตัวได้ดีได้ sharp และคมกว่าเจ้า Eau de Parfum มาก แต่อยู่ได้แค่ประมาณ สอง ชั่วโมงประมาณนี้ สองถึงสาม ชั่วโมง คือจะกระจายอยู่แค่นั้นสำหรับผิวผมนะ แล้วก็ชั่วโมงที่สามที่สี่เนี่ยกลิ่นก็จะ drop ลง กลายเป็นความติดทนที่เป็นกลิ่นอ่อนๆ และหลังจากนั้นเนี่ยแทบจะหาไม่เจอแล้ว <laughs> นะ เป็นความโชคร้ายที่ผมใช้ Eau de Toilette ของ Bleu de Chanel ไม่ได้ เลยต้องเลือกเป็น Eau de Parfum แทน อืม แต่ทีเนี้ย Bleu de Chanel ตัวนี้เป็น Eau de Parfum ใช่ไหม แต่ความกระจายตัวนี้ผมจะบอกไงดี สำหรับผิวผมแล้วเนี่ยไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่ แต่ต้องยอมรับว่า กลิ่นมาให้ได้กลิ่นตลอด แต่อาจจะเป็นกลิ่นอ่อนๆ เป็นกลิ่นที่แบบอาศัยการขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เป็นกลิ่นที่ คนรอบข้างได้กลิ่นนะ ตัวเราเองไม่ค่อยได้กลิ่น อันนี้เป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่ง ผมถึงบอกว่า บางทีเนี่ยเราอย่าไปเข้าใจผิดว่าการที่เราไม่ได้กลิ่นน้ำหอมของตัวเราเองเนี่ย อย่าไปคาดหวังหรืออย่าไปทึกทักว่าคนอื่นเขาไม่ได้กลิ่น เขาอาจจะได้กลิ่นอยู่แล้ว เพียงแต่เราอะไม่ได้กลิ่น มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่เรียกว่าความเคยชินหรือความคุ้นชินกับกลิ่นน้ำหอมของเราที่เราใส่ทุกๆวัน มันทำให้เรารู้สึกว่า เราเราไม่ได้กลิ่นน้ำหอมของเราเองอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่เพียงแค่เราชินนะ อืม กับอีกอีกตัวหนึ่งที่ เป็นแบบ Eau de Parfum แต่ทั้ง projection และ การการอ่าความติดทนนานเนี่ย โอ้โห แบบควบคู่กันมาเลย คือยิงยาวเป็น สิบ ชั่วโมงอย่างที่ผมเคยใช้ นั่นก็คือเจ้า Chanel Coco Mademoiselle ตัวนี้ อืม คือ Mademoiselle ของ Chanel ตัวนี้คือเป็นน้ำหอมผู้หญิงตัวนึงที่ผม รัก เลิฟเหมือนกัน เออ ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อใหม่นี่จะหมดแล้ว นี่ผมไปแย่งชิงเข้ามา คือเป็นน้ำหอมก้นขวดที่ผมไปตบตี <laughs> แย่งชิงมากับชาวบ้านเขาในเพจแห่งหนึ่ง เออ ก็นะ ใช้เพียงนิดเดียว คือเป็นน้ำหอมที่เป็นแบบ Eau de Parfum คือมันมันเข้มข้นกว่า Eau de Toilette อยู่แล้วแหละ เออ แต่ในเรื่องของ projection เนี่ย คือค่อนข้างที่จะหวือหวามาก ฉีดออกมาสเปรย์แรกเนี่ยกลิ่นแบบ เย็นๆ ใสๆ คือกลิ่นดอกไม้ กลิ่นอะไรคือแบบ Performance ดีมาก ดีสมตัวที่เป็นแบบ Eau de Parfum อย่างเจ้า Bleu de Chanel ที่เป็น Eau de Parfum เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันไม่สมตัวเท่าไหร่ เออ แต่เจ้าตัวเนี้ยของ Chanel ไอตัว Mademoiselle ตัวเนี้ยคือโอเคเลย คือแบบ ทั้ง projection และความติดทนนานหรือ longevity เนี่ยคือไปด้วยกันได้ ตีคู่ไปพอๆกับเจ้า Dior Sauvage นี่เลย คือแบบว่าทั้ง projection และ longevity นี่คือไปด้วยกันได้แบบตีคู่กันไปเรื่อยๆเลย แทบจะจบชั่วโมงสุดท้ายที่ของความติดทนนานหรือ longevity เนี่ยคือคู่กันมากับ projection เลย หรือการกระจายตัวเนี่ยมากันเสมอเลยอะไรเงี้ย โอเคเลย อืม กับอีกตัวหนึ่งเจ้า อ่ะยกตัวอย่างให้ดูจากเจ้า Versace Pour Homme ตัวนี้ อ่า เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับวัยรุ่น วัยรุ่น หรือว่าเด็กมหาลัยนี่คือผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดอยากจะเริ่มต้นใช้น้ำหอม เริ่มจากเจ้า Versace Pour Homme เนี้ยได้เลย หรือเจ้าตัวนี้ด้วยก็ได้ เออ Bulgari Bulgari Pour Homme Extreme ตัวนี้คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะเริ่มใช้น้ำหอมใหม่ๆนะ อ่ะ เจ้า Versace Pour Homme ตัวนี้เป็นแบบ Eau de Toilette เป็นแบบ อี ดี ที อืม กลิ่นของเขาเนี่ย ในช่วงช่วงแรกในช่วงหนึ่งถึงเอ่อในช่วงแรกๆของเขาเลยเนี่ย สเปรย์แรกเนี่ย การกระจายตัวดีมากนะ และกระจายตัวได้ดีไปในช่วงประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะ ช่วงสเปรย์แรกเนี่ย ประมาณ ห้า นาทีแรกถึงสิบ นาทีแรกเนี่ย คือกลิ่นจะค่อนข้างที่จะฟุ้งกระจายมาก และก็จะฟุ้งได้ดี แต่ลดลงมาอีก step หนึ่งในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ย คือกลิ่นก็จะเป็นแบบทำ ทำหน้าที่ได้ดีอยู่อะไรเงี้ย แต่หลังจาก สี่ ชั่วโมง อันตัวนี้อยู่บนผิวได้ อ่า บนผิวผมได้ประมาณ แปด ชั่วโมงเหมือนกัน ได้นานเหมือนกัน แต่เป็นกลิ่นอ่อนๆนะครับ <laughs> อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นกลิ่นที่ฟุ้งไปตลอด สำหรับตัวนี้เนี่ย โอเคเลยนะ กลิ่นจะเป็นในช่วงหลังจาก สาม ชั่วโมงมาไล่จนมาถึง ชั่วโมงสุดท้าย ชั่วโมงที่ แปด สำหรับผิวผมแล้วเนี่ย จะเป็นกลิ่นอ่อนๆที่หอมสดชื่นตลอด แทบจะตลอดและหอมแบบ หอมแบบสดชื่นอ่ะ หอมแบบน่าเข้ามาอยู่ใกล้ๆนะ อันนี้คือโอเคเลยสำหรับเจ้า Versace Pour Homme อ่ะ กับอีกตัวหนึ่งเป็น Versace อ่า เป็น Bulgari Aqua Pour Homme ตัวนี้แหละเป็น Eau de Toilette ที่เป็นกลิ่นลึกๆ จนอ่าและเป็นตัวหนึ่งของน้ำหอมผู้ชายที่มักจะมีเด็กๆ หรือมีน้องๆ เข้ามาถามผมว่าพี่เป้ทำไมกลิ่นไม่เห็นทนเลยอะไรเงี้ย เออ ผมบอกอยากจะบอกว่าอย่าบางทีอย่าเพิ่งไปทึกทักว่ามันไม่ทน เออ คือด้วยความที่กลิ่นของเขาเป็นกลิ่นที่ลึกๆแน่นๆและเซ็กซี่อวนๆที่มันอยู่กับผิวเราอะไรเงี้ย กลิ่นติดผิวมากสำหรับผิวผมอยู่ได้นานเหมือนกัน หกถึงแปด ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ความกระจายตัวของเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ มันเป็นกลิ่นอ่อนๆ เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่เซ็กซี่คลุ้งๆอยู่ข้างในต้องขยับขยับร่างกายและกลิ่นจะออกมาได้อย่างโอเคมาก นี่แหละ วันนี้คือที่ผมจะมาพูดให้ฟังกันก็คืออยากจะ อืม คือเหมือนกับเป็นการดึงดึงความรู้สึกของแต่ละคนกลับมาในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง การกระจายตัวหรือ projection กับความติดทนนานหรือ longevity ของน้ำหอมแต่ละรุ่นแต่ละแบบว่ามันเป็นมาอย่างไรบ้าง บางทีเนี่ยไม่เสมอไปที่ว่า Eau de Parfum จะต้องมีทั้ง projection และ longevity ที่ดีไปกว่าแบบ Eau de Toilette บางที Eau de Toilette ก็ทำได้ดีกว่า Eau de Parfum อย่างเช่นเจ้าสำหรับผิวผมเนี่ย Dior Sauvage เนี่ยเป็น Eau de Toilette แต่ให้ performance และให้ความติดทนนานและการกระจายตัวได้ดีกว่า Bleu de Chanel ที่เป็นแบบ Eau de Parfum ด้วยซ้ำนะทีนี้มันขึ้นอยู่กับผิวของคุณเลยว่าผิวของคุณจะเป็นอย่างไร อยากจะให้ทุกคนน่ะ อย่าเพิ่งดูรีวิวแล้วรีบไปซื้อน้ำหอม อยากให้ไปลองดูก่อนนะ จะได้รู้ว่าผิวของเราเนี่ยมันเข้ากับตัวไหนนะ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่อง อ่าความติดทนนานและการกระจายตัวของน้ำหอมเนี่ยเพียงเท่านี้แหละ ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับเปเป้เสมอที่เข้ามาชมรีวิวกันตลอดเลย แล้วก็ สำหรับใครที่เข้าใหม่ก็เหมือนเดิมครับฝากกด subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็จะมีผลงานน้ำหอมมา รีวิวน้ำหอมมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีอะไรติชมก็ คอมเมนต์กันได้เลยใต้ล่างของรีวิวตัวนี้นะครับ แล้วก็อยากจะชมรีวิวน้ำหอมตัวไหนๆก็ ขอเข้ามาได้ครับ ก็จะพยายาม นำมารีวิวให้ชมเรื่อยๆ ตอนนี้มีแบบมี list ที่เป็นแบบ waiting list เนี่ยรออยู่ค่อนข้างเยอะมาก ก็จะพยายามนำมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย